กินแล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนะเที่ยวนั้นที่กินแล้ววิ่งหนีกันเลยเนี่ย
ดูไปดูถูกเขาไอ้ชิบหายนี่ก็
ทำไม
เงินทองนะเขาสามารถซื้อบ้านเตี่ยมึงได้ทั้งจังหวัดกันแล้วกัน
ไม่มีทางได้ซื้อหรอก
มึงรู้เปล่าใครน่ะ
ใคร
หลานกำนันเขา
ซื้อบ้านกูเลยเหรอ
เออ
ไม่มีทางซื้อได้หรอกต้นตีนธนาคารยึดบ้านกูไปหมดแล้ว
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่งชุดสีแดงนี่มาจากไหนนะฮะ
มาจากงานงาน
ฮะ
งานแต่งงานที่เราไปนั่นไง
อ๋อ
ที่เมาค้างเมาค้างขี้แตกขี้แตกเลยมาต่อกันที่นี่นะ
งาน อ๋องานแต่งงานของกำนันชันใช่ไหมคะ
ครับ
ของหลานชายกำนันชันนะอ๋อมาตามถึงนี่เจ้เหรอ อ่า
เออกินแล้วก็กินแล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนะเที่ยวนั้นที่กินแล้ววิ่งหนีกันเลยเนี่ย
ดูไปดูถูกเขาไอ้ชิบหายนี่ก็
ทำไม
เงินทองนะเขาสามารถซื้อบ้านเตี่ยมึงได้ทั้งจังหวัดกันแล้วกัน
ไม่มีทางได้ซื้อหรอก
มึงรู้เปล่าใครน่ะ
ใคร
หลานกำนันเขา
ซื้อบ้านกูเลยเหรอ
เออ
ไม่มีทางซื้อได้หรอกต้นตีนธนาคารยึดบ้านกูไปหมดแล้ว
ได้ข่าวว่าน้องไปบวชเป็นชี น้องเลยตามนี้ไม่เคยเห็นนะ
เดี๋ยวพี่เทพมึงร้องผิดเพลงพี่
ผิดเพลงอ้าวเพลงอะไรเหรอ
เมื่อกี้มึงร้องรักเก่าที่บ้านเกิดที่มึงประกาศในยิ่งยงพี่ข่าวครับ
โอ้โหคุณนึกว่ากูร้องถูกนะกูเน้นเต็มที่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่พี่ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี
อ๋อสีก็ไปได้ดี โอ้สีน้องนั้นขายตัว พ่อแม่ไปไหน ตามหายังไงไม่เห็นสักตัว ไปพบเจ้าอยู่ในครัว ขายถั่วที่โรงน้ำปลา กลับมา
พี่ครับมึงมึงร้องผิดทั้งท่อนเลยพี่
ผิดยังไงกูเน้นเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปีนึกว่าไปได้ดีโทสีน้องมาขายตัวพ่อแม่อยู่นะให้พี่มาตามหาจนทั่วมาพบสภาพทุนหัวมาขายตัวมั่วชายในบาร์
อ๋ออันนี้เหรอ
ครับโทษเป็นเช่นนี้
ข่าวข่าวเงียบหาย ว่าเจ้าไปบวชเป็นชี
โทเป็นเช่นนี้หรือสี
แฟนเรา สีไม่น่างี่เงา หลอกเต่าต้มตุนเป็นดี สีแหบสีเฮยโอ้สีเอ๋ยจะไปไหนนี่
พี่ครับสีแหบสีเหยไม่มีพี่
ทำไม
มันไม่มีสีแหบสีเหย
มีมีดิกูรู้มันมาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับอีสมศรีนี่แหละ
มันมีที่ไหนล่ะผมฟังผมยังไม่เห็นมีเลยสีแหบสีเหยอ่ะ
นี่กูเห็นกับตาเลยมันลงจากขนส่งอ่ะสามคนเลยสมศรีสีแหบสีเหยเป็นเพื่อนกัน
มันไม่มีพี่โทษเป็นชนีหรือสีแฟนเรา สีไม่น่าหัวเมา กินข้าวน้ำพักกมา
ท่านจะได้รับความสนุกสนานได้ที่นี่ที่เดียว Right Comedy
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ